ว้าว ตก สวัสดีค่ะ มาต่อมาต่อ มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ได้ยินแล้วใช่ไหม ขอบคุณดาวค่ะ วันนี้หนูก็เล่นเร็ว 3 ทุ่ม เดี๋ยวต้องรีบแต่งหน้า แต่ว่าแต่งแป๊บเดียว ให้ผู้ใหญ่บ้านอาบน้ำ ได้ยินแล้วใช่ไหม เราบอกว่าเราสิให้แอนขี่หลังเราเด้ขั้นหอด20,000คนน่ะ พี่น้องต้องฟ้าวไปซื้อบัตรเด้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใส่คอนแทคแล้วก็เดี๋ยวจะ ปักหมุดให้ รับเชิญที่ไหนคะ หนูมีงานอยู่อำนาจเจริญได้มั้ยนี่ งานเดี่ยววง งานวง วันที่8ค่ะ ค่อยเจอกัน ตอนนี้คอยเป็นแม่ผู้ใหญ่แล้วบ่ เดี๋ยวปักหมุดก่อน โอเค กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะใครยังไม่ซื้อบัตรนะคะพรุ่งนี้แล้วนะพรุ่งนี้แล้วตื่นเต้น หนูนึกถึงทีไรหนูยังแบบรู้สึกแบบ มันเป็นอะไรที่ เป็นความทรงจำที่ดีมากแล้วหนูก็อยากให้ทุกคนเห็นด้วยนะคะ แต่ละตนเนาะร้องผื่นข่อยเบิด <coughs> เจอกันนะคะคืนนี้ได้เลย ให้น้องโรเล็กฝากดาวให้น้องด้วยขอบคุณค่ะ แอนท้องเหรอคะอุ๊ย ยังค่ะยังไม่ได้ท้องเลย เหมือนเหรอคะ มันใส่เสื้อตัวใหญ่เฉย ไลฟ์กลุ่มปิด2วันค่ะ7กับ8ค่ะ2วันเลย ไอไม่หายไม่หายเลย มาเบิร์ด <laughs> ร้องผื่นคอยเบิร์ด ยายเอก มึงจะเอาไปซื้อของอะไรข่อยวะนี่ โอ้ยพวกนี้คือบ่เอาไฟไหม้ข่อยเนี่ยวะ ฝากดาวให้หลานจ้าป้าดแม่พอดจะขึ้นหนารักแท้ <coughs> ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ทำเพื่อหลานนะคะ แอนยังไม่พร้อม เอาหลอดไฟมาเนี่ย มาเฮ็ดให้แน่แล้วก็มาเฮ็ดผมนี่แหม กำลังใจขอเพลงเด้อ <laughs> กำลังใจสำหรับปั๊มน้องโรเล็ก เขาเสือให้ไหมแล้วโอ้ย ให้ยายนิวไปซื้อเครื่องสำอางให้นะคะ เพราะว่าหลังๆมาก็คือแบบแต่งเอง ส่งดาวให้น้องโรเล็ก พรุ่งนี้อันไหนคะ ไลฟ์กี่โมง1 ทุ่มค่ะ เมื่อนี้อยู่อำนาจค่ะอำนาจเจริญตอนนี้ก็อยู่อำนาจเจริญ ฝากดาวให้น้องโรเล็กคุณบิวตี้ คอนแทคอันนี้เป็นของ Facebook ค่ะ รักษาสุขภาพขอบคุณพี่ทันชนกด้วยนะคะส่งกำลังใจ ขอบคุณป้าป้า เมื่อคืนมวนบอพี่นิว คอยระยามมูเจ้าบ่มวนคนหลายหลาย ไปต่อไฟก่อน มันมีปัก ห้างอย่างตะบมวน5,400 คนสวัสดีค่ะพี่บอยอาบน้ำ ก็เลยบอกให้แอนมาไลฟ์ต่อ แต่ว่าหอยไส้เสือนี่มันก็คือคนถ่องอย่างนี้แหละเนาะ รักน้องแอนค่ะ ตัว590 บาทค่ะแม่ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะแม่ อ๋อ หลอดไฟก็ติด ขอให้มีน้องเร็วๆ <laughs> ภรรยาท่านสสบาสเมื่อเจ้าคือจังอัน หู เดี๋ยวให้หยกมาดูอันนี้ให้ก่อนเปิดเลย หลอดไฟคือพอติดห่างหรอตี
อ้าวหนูซื้อหวีมาให้ใหม่ ไม่นะ
โอ้ยมันช็อต
ตกใจหมดเลย
ฝากดาวให้น้องโรเล็กค่ะ ดูได้2 วันนะคะ7 กับ 8เพราะว่า มันจะไม่เหมือนกันนะในคอนเสิร์ตมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
ทำผมอะไร
เนี่ยทำไมพี่เจ็บจมูกอ่ะ
พี่ขยี้พี่สีมันแหละ บอกว่าพี่ขยี้มันแหละตอนแรก ไม่บอกไหม
งานอยู่ห่างจากนี้ไหม
10 นาทีค่ะ
วันนี้ก็ฉายเดี่ยวอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ดูจริงแล้วก็ซื้อเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะซื้อได้เหมือนกันเชื่อไหมว่าหนูว่ามันคนละบรรยากาศ เวลาดูไลฟ์สดก็จะสนุกเวลาที่คอมเมนต์นะคะก็คอมเมนต์กันมันก็สิม่วน แต่ว่าขั้นสมมติว่าแบบเบิ้งสดก็สิได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่ง คอยหัวพี่พร